ดีครับโอ้กำลังนึกกำลังร้องเพลงว่าจะมาไหมเนาะจะมาหรือเปล่า
ว่าไงครับผมอ่าฮะ
เอาแม่แม่ทุกคนเขาก็แบบอื้อหืออินกันใหญ่ฟินกันใหญ่เลยเรื่องมันยังไม่จบเนาะน้องแนทบอกเลย
ครับผม อ๋อเรื่องมันยังไม่จบครับมันยังไปได้อีกแต่ว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยอ่า ไม่เกินเที่ยงคืนนะครับตำรวจมายืนรอหน้าร้านเป็นสิบคนเลยแล้วก็มาประมาณสามรอบแล้วคือเราต้องเราต้องรีบเลิกมาตั้งแต่ผมยังผมยังไม่พูดอโหสิเลยอ่ะ
โอ้โห
อันนั้นอ่ะเออที่เราเล่นต่อกันไปถือว่าเราเราเราเสี่ยงมากเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้คือทางทางปทุมธานีเนี่ยเอ่อเรื่องนี้รุนแรงมาก
อ๋อ
อาจจะถึงโดนปิดร้านได้เลย
อ๋อ
ใช่ครับผมนะฮะแล้วก็ผมก็
อ๋อเหรอ แต่เมื่อคืน
ครับ
ต่อเลยต่อเลยว่าไง
อ่าเมื่อคืนนี้คือเนี่ยผมก็ได้คุยกับ เอฟ ซี ในช่องผมสรุปแล้วคือเขา เขางองแงกันตรงที่แค่นุ่นเอ่อดิ่งน้อยออกน้อยเท่านั้นเองผมก็บอกให้เขายอมรับกันมาเท่านั้นเอง
ใช่
นะครับ
ใช่ก็
คือเราก็เลยบอกว่า
พี่ก็บอก อืม
อย่างที่เราเห็นในคอมเมนต์ที่เราเปิดรับรีวิวอย่างเงี้ยครับเราก็รีวิวแหละแต่เราต้องบอกว่าที่เราเล่นแบบนี้เราเล่นต้องเราต้องเล่นตามต้นฉบับก่อน นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าการที่เราแปลงไปเนี่ยมันจะดีกว่าต้นฉบับไหมเพราะว่า
อ่า
เดิมๆเขาทำมาดีอยู่แล้ว ครั้งแรกจะให้น้องน้องนุ่นเนี่ยเป็นเนิน ก็กลัวว่าคนจะดราม่าว่าอ้าวนุ่นมาตายครึ่งเรื่อง ก็กลัวคนเสียใจ ใช่ไหมครับก็ต้องเป็นบทน้องออยดีกว่าเพราะน้องออยต้องคู่กับผม ใช่ไหมครับบทต้องคู่กันเราก็อยากให้มีมูดหญิงน้อยไปเจอน้องใบแต่ว่าเขาอยากให้น้องน้องใบกับน้องน้องหญิงน้อยรักกัน
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจัดให้คือทุกอย่างที่มันเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยคือหญิงน้อยกับน้องใบไม่ได้รักกันในฉากสุดท้าย
ใช่ใช่ทุกคนก็รอนุกับนุ่นไง
ก็เลย ใช่เอางี้ทุกคนยอมรับมาว่าทุกคนงองแงเท่านั้นเอง นะครับทุกคนงองแงเท่านั้นเองให้ทุกคนยอมรับมานะครับ นะครับ
เขาเขาเขางอแงเขาอยากเห็นคู่กันแต่จริงๆก็คือ เขาเข้มมากจริงๆเนาะเพราะว่า คือบทแต่ว่าคือเมื่อคืนที่จบนะก็ถือว่าก็ยังจบได้ดีนะเพราะว่า แต่จริงๆมันมีต่อใช่ไหมน้องแนทมันมีต่อใช่ไหม
ต้อง มัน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 มีต่อครับแต่ว่ามันมีต่อแต่ว่าตามหลักของที่ที่เรื่องที่เขาเล่นกันมาเนี่ยลิเกเขาจะจบแค่นี้ส่วนใหญ่นะครับเขาจบแค่นี้อ่าแต่คือทีนี้เดี๋ยวผมต่อให้นะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมต่อให้อะต่อเอาเอาใจทุกคนแหละแต่ก็ขอทุกคนอย่างหนึ่งว่าเอ่อพอทุกคนงองแงเนี่ยทุกคนก็จะว่าว่า
อ๋อ อ๋อ
ทุกคนเป็นมีคนเขียนไงว่าพอพององแงเสร็จปุ๊บ แต่ว่าคนนู้นนะบทเยอะไปคนนี้เล่นเยอะไปทำให้หญิงน้อยออกน้อย ไม่ได้นะเรางองแงเราไปว่าคนอื่นไม่ได้ทุกคนเต็มที่มากๆนะครับผม
คือคือเราต้องยอมรับว่าบทมันละครเรื่องมันเป็นยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นและบทแต่ละคนก็ต้องไปตามบทอย่างนั้น
ทุกคน ทุกคน ลองไปดู ลองไปดูลูกที่ถูกลืม นะครับนางเอกก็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 บทน้อย
เออเออ ใช่
ดูดีถูกลืมเออ
ใช่ ใช่ใช่
อืม
ก็อย่างว่าแหละแม่แม่เขาก็เอาเอาแต่ใจตัวเองนิดนึงอ่ะก็อยากเห็นความฟินนั่นน่ะ
ใช่ ใช่ใช่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้แต่เมื่อคืนขอโทษทีครับเมื่อคืนนี้ตำรวจมาจริงๆครับแม่แม่ต้องเลิกก่อนนะครับ
อยากเห็นความฟินเออ อันนี้เข้าใจอันนี้อันนี้เข้าใจได้เลยทุกคนเข้าใจได้เลย
ตำรวจมา คือ เออคือเดินมาหน้าร้านเลยเป็นสิบกว่าคนเลยนะครับพวกเราก็ต้องหนีแล้วนะครับมันไม่ได้
ไม่งั้นแย่นะ
เราต้อง เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว
ถ้าเลยมากไม่ได้
เพราะเดี๋ยวร้านพี่โยเขาจะมีปัญหานะครับผม
อืม
นะครับต้อง
อืมใช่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 โอ้ขอบคุณน้องแนทมากไงไงพี่เชิญขึ้นมาจะได้แม่แม่จะได้ฟังว่าเออเป็นยังไงอะไรยังไง
ครับ ก็ขอแค่วันเนี้ยแม่แม่ยอมรับมาว่าก็แค่งองแงก็อยากดูอะแต่เราไม่ต้องไปว่าคนอื่นนะแม่เมื่อคืนนี้ ทุกคนเล่นเต็มที่มาก อ่าไม่ว่าจะเป็นพี่นายก็พี่นายนี่คือเต็มที่มากนะครับผมแล้วก็น้องนุเต็มที่มากน้องนุนี่คือเต็มเต็มที่มาก น้องเติ้ลน้องออยศิลปินทุกคนบ้านบารมีเต็มที่มาก
เยี่ยมมาก
นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนบอกผมแค่ว่าขอหญิงน้อยเยอะเดี๋ยวผมจัดให้แต่ไม่ต้องไปว่าคนอื่นนะ
พูดพูดง่ายๆว่าตอนหลังที่นุพูดได้แล้วอะอยากให้จบกับหญิงน้อยเอาไว้อย่างนั้นน่ะง่าย
ใช่ ตามจริงแล้วถ้ามันมีถ้ามันมีเวลาเพิ่มเติมเนี่ยถ้ามีเวลาเพิ่มเติมเนี่ยพอพูดได้เดี๋ยวเรายกหญิงน้อยให้กับเจ้าใบเขาไปเลย
ๆเออก็ว่ากันไป
นะครับเพราะว่าเขาเขาก็เป็นลูกเราเขาก็เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอืม
แต่ทุกคนต้องรอนะคะต้องใจเย็นๆต้องรอนะคะแล้ว
ต้องใจเย็นๆต้องใจเย็นๆใจเย็น
ต้องให้เวลาผู้กำกับเราด้วยนะคะแล้วต้องยอมรับ
ใจเย็นๆนะครับ
<laughs> ยอมรับบ้าง
เราต้องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเราต้องเคารพต้นฉบับก่อนนะครับเพราะว่าอ่าการเป็นนักแสดงที่ดีต้องเคารพต้นฉบับก่อนอย่าไปไปบิดจนจนเอาว่าคนที่เขาทำเรื่องมาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเสียใจถ้าเขาดูจากลิเกบ้านบารมี
เออเออ จริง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 อันนี้เรื่องจริง
นะครับผม อ่า แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวค่อยมามามาบิดบิดแปลงกันทีนี้เรารู้แล้วว่าคนดูต้องการอะไร
ขอบคุณ
นะครับเข้าใจแล้ว
แม่แม่นะแม่แม่เนี่ยนะ
อืม
<laughs> แล้วก็อย่าว่าน้องอย่าไปว่าน้องแนทนะเพราะเรื่องมันเป็นอย่างนี้เราว่าไม่ได้นะคะเข้าใจกันด้วย
แล้ว อ่า แล้วก็ห้ามแล้วก็อย่าไปว่าคนอื่นเพราะว่าเห็นมีบางคอมเมนต์ไปว่าคนอื่นเขาว่าเขาเล่นเยอะไม่ได้ก็มันเป็นบทของเขา
ใช่ใช่ มันเป็นบทมันเป็นเรื่องทุกคนต้องเข้าใจ
อืม เราต้อง เดี๋ยวจัดให้
เฮ้ยถ้ารักพูดง่ายๆถ้ารักศิลปินถ้ารักบ้านบารมีต้องเข้าใจไม่ไม่ต้องกังขาอะไรทั้งสิ้นแล้ว
ครับผม นะครับผม
ขอบคุณน้องแนทขอบคุณน้องแนท
ขอบคุณมากๆขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ